สวัสดีครับผมณัชนนท์นะครับสำหรับวันนี้ครับผมพามาชมบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับบนเนื้อที่ห้าสิบตารางวานะครับแล้วก็เข้าซอยมาเนี่ยครับตรงเนี้ยจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งมีระบบร่องระบายน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญนะครับในเรื่องของจุดทำเลของบ้านหลังนี้นะครับ ดีงามมากเพราะว่าเข้ามาจากถนนเพชรเกษมนะครับเพียงแค่สองร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากตัวห้างบิ๊กซีราชบุรีนะครับเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรว้าวถือว่าทำเลนี้ดีมากๆนะครับเพราะว่าที่บิ๊กซีครับเขาจะมีท่ารถตู้อยู่นะครับ ปากทางนะครับสามารถที่จะนั่งรถตู้ลงได้นะครับแล้วก็เดินเข้าซอยมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นซอยไทซ่านนะครับขึ้นอยู่กับตำบลพงสวายอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับบ้านด้านหลังของผมนี่เองนะครับตกแต่งไว้อย่างสวยงามสองชั้นนะครับผมแล้วก็ตัวบ้านหลังนี้นะครับเรื่องของรั้วรอบนะครับเป็นกำแพงหมดเลยนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยก็จะเป็นประตูแบบบานเลื่อนนะครับสวยงามนะครับดีแล้วก็ลื่นปื๊ดมากๆเลยนะครับพอเราเข้ามานะครับจากตัวบ้านเนี่ยด้านหน้าเนี่ยครับเราจะเห็นว่าเขาปูพื้นกระเบื้องนะครับที่เทตัวหินขัดเอาไว้นะครับทำให้ เรียบง่ายและสะดวกต่อการทำความสะอาดนะครับเข้ามาด้านหน้าบ้านครับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นศาลพระภูมินะครับอันนี้ก็มาตรฐานแข็งแรงเลยนะครับเดินเข้ามาตัวบ้านนะครับบ้านเนี่ยจะถูกยกพื้นสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเดินขึ้นบันไดมาแค่สี่ชั้นเท่านั้นนะครับตรงด้านระเบียงของหน้าบ้านหลังนี้นะครับผมเนี่ยเขาจะทำเอาไว้ครับมี ส่วนกว้างที่สำหรับจะใช้นั่งใช้สอยเพิ่มเติมได้นะครับนอกจากตรงนี้แล้วนะครับลูกเล่นของบ้านหลังนี้ครับ ตรงนี้เขาทำเป็นที่สำหรับการเก็บรองเท้าได้ด้วยนะครับว้าวถือว่าการออกแบบมานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นมือสองนะครับด้านล่างของบ้านหลังนี้นะครับพอเราเดินเข้ามาในส่วนเนี่ยจะเป็น living room นะครับ ในส่วนของ Living Room นะครับด้านล่างนะครับจะปูพื้นกระเบื้องเอาไว้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับรอบบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างวงกบนะครับตัวเนี้ยเขาจะใช้เป็นไม้หมดเลยนะครับแล้วก็รอบบ้านเนี่ยเขาจะติดเหล็กดัดเอาไว้ที่ตรงหน้าต่างด้วยนะครับพอเราเดินเข้ามาในบ้านนะครับในส่วนแรกเนี่ยจะเป็น living room ใช่ไหมครับ living room เนี่ยทางด้านขวามือนะครับจะเป็นห้องนอนนะครับซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับขนาดประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับซึ่งห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่ตอนนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับหน้าต่างเนี่ยจะล้อมอยู่สองด้านนะครับบ้านหลังเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือใช่ไหมครับก็จะมีตัวหน้าต่างเนี่ยที่อยู่ทางด้านทิศเหนือแล้วก็อยู่ทางด้านทิศตะวันตกตอนช่วงเย็นก็จะทำให้แสงลอดผ่านเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะดูโปร่งนะครับเขาจะมีบันไดที่ขึ้นไปชั้นสองตรงเนี้ยจะมีห้องเก็บของแต่ขออนุญาตไม่เปิดนะเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าตอนนี้เก็บของไว้แน่นมากนะครับถือว่าเป็นส่วนของพื้นที่เก็บของนะครับเราถัดผ่านเข้ามาตัวนี้จะเป็นตู้ built-in นะครับอันนี้ก็ยกให้ด้วยนะครับซึ่งตรงส่วนหลังเนี่ยจะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อนะครับจาก living room นะครับที่จะมาในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยผมชอบมากเลยคือผมอ่ะจะเป็นคนที่บ้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำกว้างๆห้องน้ำเนี่ยน่าจะกว้างอยู่ประมาณเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับเวลาที่อันนี้จะเป็นส่วนเปียกใช่ไหมครับส่วนเปียกส่วนนี้อันนี้ส่วนแห้งใช่ไหมครับผมชอบนั่งทำงานในห้องน้ำอันนี้ก็จะมีพื้นที่ที่แบบแต่งหน้าแต่งตาด้วยอ่ะโอเคเราออกมาครับเดินถัดออกมาตรงนี้จะมีประตูกระจกที่เป็นบานเลื่อนนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับการป้องกันกลิ่นที่เกิดจากส่วนของครัวนะครับเข้ามาในส่วนของครัวนะครับเขาก็ทำเอ่อเรื่องของซิงค์นะครับเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนการที่ทำกับข้าวได้หรือว่าจะวางข้าวของวางเตาอบไมโครเวฟรวมไปถึงนะครับมีตู้ built-in ให้ด้วยอ่าอันนี้ดูดีมากเลยนะครับผมนี่เขาก็จะมีแขวนหม้อแขวนไหไว้ built-in เอาไว้นะครับเดินถัดมาจากส่วนด้านหลังของครัวนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ออกมาด้านหลังบ้านตรงนี้นะครับจะมีส่วนที่ออกมาด้านหลังบ้านได้ทำให้ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ประโยชน์จากลานซักล้างได้เพราะว่าตรงนี้ครับเขาก็จะตั้งตัวเครื่องซักผ้าเอาไว้นะครับหรือว่าจะมาซักผ้าถูพื้นอะไรเงี้ยสามารถทำได้เลยฟึบมาตรงช่วงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าระหว่างทางขึ้นตรงจุดพักนะครับมีทั้งหน้าต่างทำให้แสงเนี่ยสามารถลอดผ่านมาได้จากทางด้านทิศตะวันตกนะครับยามเย็นเนี่ยตรงเนี่ยจะสวยเลยทีเดียวตรงช่วงนี้นะครับก็จะมีกระจกบานใหญ่ๆมีผ้าม่านนะครับที่ปิดได้นะครับแล้วก็มีแสงลอดผ่านมาดีมากเลยตอนเย็นเนี่ยพื้นที่นะครับจะเป็นไม้ซะส่วนใหญ่ยกเว้นในส่วนของห้องน้ำข้างบนเนี่ยจะมีถึงสี่ห้องนอนนะครับโดยที่สี่ห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่ห้องนอนหนึ่งเนี่ยที่สามารถเป็นห้องแต่งตัวได้เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านฝั่งทิศเหนือก่อนนะครับผมทิศเหนือนะครับ ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับของที่หันหน้าไปทิศเหนือ ห้องนี้นอกจากความพิเศษตรงนี้แล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีประตูบานใหญ่นะครับ ไว้สำหรับการที่จะออกมาในส่วนของระเบียงได้ด้วยนะครับ พอเราเดินถัดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นด้านระเบียงที่อยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับของบ้านบนชั้นสองลมเย็นมาก เพราะว่าเป็นส่วนที่อยู่ทางด้านทิศเหนือครับ แดดเนี่ยมาส่องไม่ถึงนะครับ แล้วตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะมองเห็นวิว location รอบๆได้ เราจะมองเห็นเลยนะครับว่ามีเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมาย ไม่ได้เปลี่ยวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ห้องนี้ผมชอบ แล้วก็ในส่วนที่จะแถมนะครับ นี่เลยด้านหลังให้ดูกัน นะครับอ๋อ อันนั้นคือทีวีที่จะมีแถมให้ แล้วก็มีตัวแอร์อันนี้ก็แถมให้ ลืมบอกไปว่าเตียงที่เห็นเนี่ย อันเนี้ยเป็นเตียงไม้นะครับผม เพราะฉะนั้นคือเตียงไม้อันนี้ก็แถมให้ด้วยไปเราไปห้องถัดไป ที่อยู่ทิศเหนือเหมือนกัน แต่อยู่ทางด้านซีกฝั่งตะวันตกนะครับ ห้องนี้นะครับมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับ ตู้อย่างเงี้ยแถมนะครับเฟอร์นิเจอร์แถม แล้วในห้องนี้นะครับก็จะมีพวกทีวีเหมือนกัน แล้วก็จะมีแอร์เหมือนกันเลยนะครับผมว้าว ถือว่าดูดีมาก ทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับที่อยู่ซีกตะวันตกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับที่สามารถนอนถึงสองคนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างที่อยู่ทางด้านซีกทิศตะวันตก แล้วก็หน้าต่างที่อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับ ไม่ใช่แค่ตรงนั้น แต่มีตรงนี้ที่เป็นส่วนเสริมเพิ่มนะครับ ตรงส่วนเนี้ย พอเราเปิดประตูออกมาใช่ไหมครับ ด้านหลังตัวนี้เขาจะมีระเบียงอีกนะครับ ซึ่งระเบียงตอนเนี้ยขอบอกได้เลยว่าลมเย็นมากๆเนี่ยอยากมาสูดบรรยากาศตอนช่วงเย็นหรือช่วงเช้าสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย มองเห็นเพื่อนบ้าน สวยงาม หลังนู้นก็สวยนะครับ พอเราเดินออกมานะครับ ทางฝั่งซีกตะวันตกนะครับ เรามาทางด้านฝั่งซีกทิศเหนือกันบ้างนะครับ ทิศเหนือนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสองด้าน มีตัวเหล็กดัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แต่นอกจากว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เป็นห้องนอน ตรงนี้สามารถใช้เป็นห้องแต่งตัวได้สบายๆเลยนะครับผม ดูน่าสนใจมาก เรา มาดูในห้องสุดท้าย ห้องคือห้องน้ำนะครับ คือพื้นปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาผนังนะครับ เขาก็เป็นกระเบื้องหมดเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งโซนแห้งโซนเปียก ห้องน้ำห้องนี้ก็ใหญ่นะครับ ประมาณราวๆสักเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ และสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านมือสองนะครับ ที่จะต้องรีโนเวทสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนที่จะต้องทำทำอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าจะมีพื้นบางจุดนะครับ ถ้าเกิดว่าดูซีดไป อันนั้นทาใหม่ได้ไม่เป็นอะไร อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของฝ้านะครับ ฝ้าเพดานตรงนี้นะครับ เขาจะมีจุดที่ว่าน้ำซึมลงมาครับ ซึ่งน้ำซึมเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะจะอยู่ในส่วนของจุดนี้นะครับผม แล้วก็จะอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับ ที่โดนน้ำ ถามว่าบ้านหลังนี้ปลูกสร้างไม่ดีหรอ ทำไมถึงมีน้ำรั่วอยากจะบอกว่าเขาปลูกสร้างดีนะครับแล้วก็ทุกส่วนก็ดีมากๆด้วยเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะครับเจ้าของนะครับเก่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารนะครับแล้วก็มีพนักงานหลายคนนะครับให้พนักงานนะครับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะช่วงจังหวะที่จะเปลี่ยนถ่ายมือครับพนักงานเนี่ยเปิดน้ำทิ้งไว้ลืมเขาบอกว่าลืมครับห้องน้ำชั้นบนที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นแหละครับผมที่เขาปูพื้นกระเบื้องใช่ไหมครับพอน้ำมันล้นจากพื้นกระเบื้องเข้ามาเนี่ยปรากฏว่ามันวิ่งมาหาตัวพื้นไม้แล้วก็ซึมตามร่องไม้ผลท้ายที่สุดแล้วก็เลยลงมาหาตัวฝ้าเพดานนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของรอยรั่วซึมอ่ะไม่ได้มีมันเกิดจากการที่ว่าลืมเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ลูกค้านะครับแค่มาทำการเปลี่ยนตัวเพดานด้านบนเนี่ยก็ถือว่าบ้านหลังเนี่ยสวยงามแล้วด้วยรูปแบบรูปร่างแล้วก็เรื่องของทิศทำเลหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ บ้านสวยๆแบบนี้สองชั้นนะครับบนพื้นที่โฉนดนะครับห้าสิบตารางวาพื้นที่ใช้สอยรวมนะครับสองชั้นเนี่ยสองร้อยสี่สิบตารางเมตรครับสรุปแล้วมีห้าห้องนอนนะครับมีสองห้องน้ำครับมีห้องครัวให้ด้วยนะครับมี living room นะครับแล้วก็มีในส่วนของที่ใช้สำหรับพื้นที่ซักล้างมีบริเวณรอบบ้านแบบนี้นะครับแบบสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลานะครับมาปลูกต้นไม้เสริมอีกนิดนึง ทั้งหมดเนี่ยครับผม รวมถึงทำเลดีๆด้วยอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมสี่ร้อยห้าสิบเมตรมีรถตู้วิ่งผ่านรถสาธารณะวิ่งผ่านนะครับห่างจากตัวบิ๊กซีนะครับเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับแล้วใจกลางเมืองราชบุรีก็หนึ่งกิโลเมตรนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับสรุปนะครับราคาครับอยู่ที่ สามล้านบาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าโอนให้ด้วยนะครับโทรหาเจ้าของเลยนะครับคือคุณ ยานีนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สี่ ใครจดไม่ทันนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับให้โทรหาผมก็ได้เบอร์ของผมนะครับเบอร์หลักของทำเลดีนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือว่าจะเป็นเบอร์ทีมงานคุณขวัญคุณเจที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารต่างๆนะครับดูที่ดินดูบ้านแปลงอื่นๆนะครับ ช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนนะครับเวลาที่มีตัวที่ดินหรือบ้านใหม่ๆมานะครับรวมไปถึงครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเราวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานจากร้านแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย